จะมีฉลากอันหนึ่งที่มีคำว่าผัว ถ้าหากว่าใครจับได้เนี่ยต้องโดนประหารชีวิต และเราก็ไม่ได้ทำด้วย แต่ถ้าเกิดว่าโชคดีนะไปจับได้คำว่าผัวขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงเนี่ย ชาบอกว่าห้ามเปิดดู แต่จะไม่ดูก็ไม่ได้ไม่งั้นนอนไม่หลับแน่ๆเลย
กลัวว่าจะมีผัวอยู่ในฉลาก ทาราจึงถือวิสาสะ
ขอดูสักนิดนึงก็แล้วกัน
อยากจะเปิดฉลากออกดู แต่เขาก็ระแวงเขามองไปทางซ้าย มองไปทางขวา มองไปข้างหน้า มองไปใต้วังขา ไม่มีใคร จึงตัดสินใจเปิดฉลากออกดูครับ
มองใต้วางขาทำไมเฮ้ยโล่งใจไป ของเราไม่มีไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย ดีแล้วดีแล้วจะได้หลับสบายสักหน่อย
ไม่มีคำว่าผัวอยู่ในฉลากทาราก็สบายใจ
สบายใจแล้ว นอนดีกว่า
โดยการกำศึกหนักมานานครับ ร่างกายอ่อนล้าเป็นธรรมดา เขาจึงตัดสินใจ หาวถึงสามครั้งด้วยกัน เขาก็หลับไป และยามวิกาลนั้น เงาตะคุ่มตะคุ่มของชายคนหนึ่ง ก็เดินมาที่ห้องของทารา
ไม่อยากเปลี่ยนเลย แต่จำเป็นต้องเปลี่ยน ถ้าเราเกิดไปเปิดแล้วคำว่าผัวอยู่ที่นี่ เราตายสักคนแล้วลูกเมียทำยังไง ทาราขอโทษนะ เราจำเป็นจริงๆ อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่
ทาราหลับสนิทอยู่ แต่แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่าเหน็บกินขาครับ โอ้โห เลือดมันไม่เดิน ไปนอนทับขาโอ้ย เจ็บเหลือเกิน โอ้ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที โอ้ย แล้วอยู่ๆเขาก็ยืนขึ้นมาแล้วก็กลับหลังหันหนึ่งรอบ
โอ้ยมีหมุนด้วยนะ
เขาหมุนทำไมครับท่านผู้ชมที่เคารพ มันเป็นการละเมอ
เออนั่น โอ้ยละเมอ
แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อย เขาหาวถึงสี่ครั้งด้วยกัน
หาวงี้ว่านอนเถอะ มันจะเหนื่อยมากแล้วนะ หมดแล้ว นอนยากจังนะ อุ้ย นี่ อันเนี้ยไม่มี อันเนี้ยผัว ใส่เข้าไป โทษขอโทษขอโทษ <laughs> ทูลลาพระเจ้าข้าองค์ราชบุตรเขย
เจริญสุข
เฮ้ย ตื่น
ไปดีนะบ๊ายบาย สักกลินเปลี่ยนฉลากแล้วก็หายไป สองยามเหล่าสองยามเหล่า สองยามเหล่าสองลำเหล่า เริ่มขายปลาบ่อได้แล้วครับ
กี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เผลอหลับไป โอ้โห
โอ้
นี่ใกล้จะตีห้าแล้ว เดี๋ยวไปหายอดรักก่อนดีกว่า
ลิเกยุคใหม่ครับผม
เพราะว่า นัดกันไว้แล้วว่าจะไปเข้าเฝ้าเจ้าพร้อมกัน อืม
มันดูนาฬิกาข้อมือด้วย
ไปแล้ว
ไปแล้วครับเดินลงกระไดแต่แล้วกระไดหัก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บันไดหักได้ไงเนี่ย
เป็นลางบอกเหตุไม่ดี
เขาว่าไม่ดีนะเนี่ยเสียงจักจั่นทักขนาดนี้ แสดงว่าบันไดหักเนี่ยโบราณเขาทักเอาไว้ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี ถ้าไม่จะมีเรื่องอะไรเนี่ย จะไปเข้าเฝ้าเจ้า แล้ว อ๋อฉลาก ใช่ ฉลากฉลาก ยังอยู่ดี ใจหายเลยขอดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเพื่อความแน่ใจ จะได้ไปเข้าเฝ้าเจ้าเฮ้ย หัว เฮ้ย มาได้ยังไงเนี่ย มันงอกมาได้ไงเนี่ย
โอ้มีผัวอยู่ในฉลาก
มันมีแค่อันเดียวด้วย มันมาได้ยังไงวะเนี่ย ตายตายแล้วถ้าอยู่ที่เราเราต้องตายแน่ๆเลย เฮ้ย ยังมีเวลาอยู่ ไปหายอดรักก่อนแล้วกัน
แล้วทารา ก็เดินไปห้องยอดรักแต่แล้วงูวิ่งมาชก งูวิ่งมาชก
ย้อนกลับมาทางด้านเจ้ายอดรัก เขาได้เปิดประตู ในใจของเขาก็ยังคิดอยู่ ถ้าเกิดคำว่าผัวมาอยู่ที่เขาเขาจะทำยังไง ในเวลานี้ไม่มีใครอยู่เลยตัดสินใจเปิดดู รอดไม่มีคำว่าผัว หลังจากนั้นเขาปูที่หลับจัดที่นอน แล้วเขานอนข้างล่างครับ
ด้วยความที่อากาศหนาวเย็น เขาก็เลย ลุกขึ้นมา แล้วจาม
โอ้โหแกขย่อนมาก
เดี๋ยวจับได้กูจะตีให้ดูไอ้โผบ้า
นอนต่อครับ มาแล้วครับเจ้าทารา
ถึงแล้ว ห้องยอดรัก เอ้ยผัวมันอยู่ที่เราได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย ขอโทษนะเพื่อน มันไม่ได้ทำจริงๆไอ้ยอดรักมันอาจจะทำก็ได้ ได้แล้วไม่ได้ ไปแล้ว
เฮ้ย เข้าไปในห้อง
เฮ้ย
เปิดประตูด้วย
โอ้โห ลืมเปิดประตู
มีประตูด้วย
ตึกรีเพย์ถอยหลังกลับมาใหม่ครับตุ๊ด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 ว้าว ต้องหันกลับไปเปิดประตูใหม่
ยอดรัก
ตึก กดลิฟต์ครับ ขึ้นมา ถึงห้องของยอดรักเปิดประตูเข้าไป กดอีกทีหนึ่งมีรหัสด้วยโอ้ประตูเปิดป้าบ อีกหนึ่งชั้นเปิด โอ้โหสาม สี่ กว่าจะถึง
นี่
ไฟไหม้จะออกทันไหมเนี่ย
อยู่ห้องหรืออยู่คุกวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ เอาละ ฉลากอะ แลกกัน
โอ้โหเปลี่ยนง่ายครับ
ใจมากเพื่อน
นี่ครับ โอ้โหป๊าบ
ไปแล้ว
อยู่ไม่ได้ไปเลยครับเจ้าทารา และแล้วเจ้ายอดรักก็สะดุ้งตื่นเฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วฝันไม่ดีเลยหรือว่าฉลากเปิดฉลากก่อนดีกว่าและแล้วเขาก็เจอคำว่าผัว งอกแล้วทำไงครับอยู่ไม่ได้ไปเปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บว้าโอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ ย้อนกลับมาถึงองครักษ์ส่วนตัวขององค์ฟ้าน้อยเล่เจ้าเสรี เข้าสู่ที่พักครับเป็นทหาร นี่ครับองครักษ์ส่วนตัวอยู่คอนโดชั้นยี่สิบกดลิฟต์รอ ลิฟต์มาติ๊งตองเข้าไปในลิฟต์ กดปุ๊บ รอครับลิฟต์ก็ค่อยๆขึ้นไป ขึ้นไป ไปอยู่ที่ชั้นแปดมีผู้หญิงเข้ามาหนึ่งคนตุ้งเชิญค่ะ กดให้หน่อยค่ะกดตึ๊บแหมสุภาพบุรุษ แล้วก็อยู่กันสองคนครับท่านผู้ชม
หันไปเล่นหูเล่นตา
นี่ครับ
หันไปเล่นหูเล่นตา
โอ้โห
และก็แลบลิ้น
แล้วเขาบอกผู้หญิงว่าเธอมานอนห้องเราเปล่าจะได้พ่อไปนอนห้องนอก ไล่พ่อออกนอกห้องครับลูกดีที่สุด ถึงชั้นที่ผู้หญิงต้องออกครับเชิญครับออกไปแล้วผู้หญิงหันหลังมาบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
ว้าวโอ้โหเกือบแล้ว เกือบพลาดถึงชั้นที่ยี่สิบเอ็ดพอดีครับกดปุ๊บออก ถึงหน้าห้อง โอ้โหกุญแจอยู่ลึกไขปิดประตูป้าบเข้าที่พัก นี่ครับอยู่คอนโด แต่เคยอยู่บ้านนอกครับภูมิปัญญาชาวบ้าน กางมุ้งนอนในห้องแอร์ซะเลยเปิดป้าบปิดมุ้งเก็บแล้วก็นอนเฮ้ยไม่ได้ฉลาก อยู่ที่เราแอบเปิดก่อนอยู่คนเดียวเผื่อมีคำว่าผัวได้แก้ไขได้แล้วเขาก็เปิดมา ลอด สบายใจครับนอน เรียบร้อยมาแล้วครับเจ้ายอดรัก มองหาจะขึ้นยังไงกดสิ โอ้โหไม่กดครับ ด้วยความที่อัจฉริยะนี่ยังเป็นมุมครับสไปเดอร์แมนดึงขึ้นไปแล้วปั๊บลอยตัวเข้าไปในห้องเลยหูยปั๊บโอ้โหมึงนี่สุดยอด มาถึงห้องพอดี มองหาฉลาก
หาอะไร
หาฉลาก
ฉลากอ่ะ
โอ้โหเปลี่ยนง่าย ไปแล้วอยู่ไม่ได้โดดลงไปครับไปแล้วครับ แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเฮ้ย อะไรวะแป๊บๆเฮ้ยฉลากอยู่ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเขาเลยเปิดฉลากดูก่อน เฮ้ยป้าผัวงอกทำไงทีนี้ไม่ได้ครับรีบไปทันที ต่างคนต่างกังวลครับต่างคนต่างมีคำว่าผัวงอกมาย้อนมาถึงคนสุดท้าย เจ้าเสรีก็ไม่ใช่ เขาคือ เจ้าสายัน นี่ครับเขาเปิดห้องเข้าไปแล้วปิด เปิดฉลากดูก่อนครับเพื่อความปลอดภัยกังวลครับไม่ไว้ใจเปิดฉลากดูก่อนครับรอดไม่มี ในความที่กังวลครับกลัวเพื่อนจะมาเปลี่ยนฉลากไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ เขาในความฉลาดเขาเลยหลับตากระต่ายนอนพิเชมาแล้ว โอ้โหเดินมาย่องมา แล้วก็เขาก็เปิดประตูแง้มว้า เฮ้ยมันไม่หลับนี่หว่า เอาไงดีลองเปิดดู ปุ๊บเฮ้ยทำไมนิ่งเข้าไปข้างใน ลองค่อยๆย่องเข้าไป ย่องเข้าไป วับวับพิสูจน์ หันมอง วับเนี่ย
มึงหลับยังเนี่ย
หลับแล้ว
หลับอะไรยังลืมตาเลย
หลับแล้วไม่เชื่อมึงลองปลุกดูดิ
ไอเบล ไอเบล
น่ะกูยังไม่ตื่นเลย
เออ
หลับแล้ว
หลับจริงนะ
เออ
โอ้โห
โอ๊ย หายใครมาสวอปกูอะ
ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีครับตื่นมาทันที รู้สึกเหมือนใครจะเข้ามาไม่แน่ใจเปิดฉลากดูเฮ้ยผัวงอกทำไงทีนี้ตกใจครับไปทันทีต้องรีบเปลี่ยนฉลากก่อนสว่าง
ไปแล้วครับสายัน ย้อนกลับมาถึงสักกรินครับสบายใจแล้ว
สบายใจสิครับเพราะว่าคำว่าผัวไม่อยู่ที่เราแล้ว จำเป็นต้องเปลี่ยนกับเพื่อนจริงๆไม่อยากทำเลยเอาละนอนก่อนเช้าต้องเข้าเฝ้าแต่เช้าฉลากอยู่ที่เราแล้วรอดนอน ฮะ
ในขณะที่เขาหลับอย่างสบายใจหารู้ไหมตอนนี้ เจ้าสายัน มาแล้วครับ ดูซิว่าตอนนี้คำว่าผัวจะอยู่ที่ใคร ในขณะที่เขา กำลังย่องเข้าไปจะเปลี่ยนฉลาก
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยน้องกิ๊กคงคอยเหงาหงอยใจลอยคอยหา กิ๊กต้องเข้าใจบิ๊กไม่ค่อยมีเวลา อยากจะไปหาแต่ว่าตอนนี้เห็นท้อง ขำทำไมเราหลับจริงปะเนี่ย ตาย
เฮ้ย
มึงเอาไว้ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหสะดุ้งตื่นครับท่านผู้ชม
ตายแล้ว เจ้าที่เข้าฝันบอกไอ้สักกลินตื่นมีคนจะเปลี่ยนฉลาก ไม่ได้ นี่ยังอยู่ ไว้ใจไม่ได้เว้ย เอางี้ไว้ตรงเนี้ยไม่แน่นอน ไว้นี่เลย
ป้า
โอ้โห
เราต้องรู้สึกตัว
เขาตัดสินใจนอนทับฉลากไว้ครับดูซิว่าสายันจะทำเช่นไร โอ้โห
นะฉลากมีกี่ใบอ่ะ
มีใบเดียว
ทำไมอันนี้มีสามอ่ะ
ดูดีๆมีใบเดียว
ฉลากมันเป็นกลมๆหรือเป็นแท่งๆอ่ะ
เป็นกลมๆแท่งๆ
โอ้ทำไมอันนี้มันบู้อะนะ
ฉลากมันจะม้วนไว้อยู่
อันนี้มันขดรวมกันไปหมดเลย เหม็นนะ
ล้วงเข้าไปแล้วครับ จะได้ฉลากไหม โอ้โห ทันใดนั้นเองครับเขาก็คว้าฉลากออกมา
นะมันตดนะ ไปแล้ว เจ้าที่ถีบมั้ง
เออเฮ้ย เฮ้ยฟ้าสางแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอยู่วะ เฮ้ยยังอยู่โอ้โหไม่ได้การแล้วไปเข้าเฝ้าก่อน รอดรอดรอด บายบายก็บอกมาแล้วพระเจ้าข้า